เต้าวานเต้าฉลามของเราเจ้าเขียวกับเจ้าเหลืองทุกคนไปถึงนู่นแล้วไปถึงงานแล้วแล้วใดๆน้องก็ซ้อมกันอยู่เนาะคือแบบน่ารักมาก story ของธนดลเพจน้องนุก คือลงกับไปไปโอดิโอค่ะแล้วแม่เบนก็มาถึงแล้วนะ แม่เบนมาถึงแล้วแม่เบนป้าก้อยป้าอ้อยน่ารักมาก story ของไปไปโอดิโอไม่ค่อยขิงเลยถ่ายกับธนดลจ้าแล้วทำไมกระบอกน้ำคุณไม่ใช้ของเพื่อนจ้าขนาดไปออกรายการน่ะ คุณยังพกไปเลยคุณยังถือไปเลยไปไปโอดิโอ พิธีกรไม่ถามก็บอกอ่ะเพื่อนผมซื้อให้อธิบายให้เขาเสร็จสรรพกว่าจะได้เงินกับเขาซื้ออะไรสักอย่างเนี้ยคือแบบเอออธิบายให้เขาฟังเสร็จสรรพคืออะไรเขาไม่ถามแต่อยากบอกว่างั้น feel นั้น ก็ไม่รู้ว่าเขาถามหรือเปล่าเพราะยังไม่ได้ดูเต็มๆเนาะอันนี้ก็ว่ากันไป ไม่ค่อยขิงเลยอืมไม่ค่อยขิงเลยพกไปทำไมก่อน พกไปทำไมก่อนจ้าหนู แล้วใดๆหน้างานทุกคนดูช่อ หน้างานคนเยอะมาก stream live เยอะค่ะ stream live แปดพันกว่าคนแล้วนะทุกคน ดูช่อกำลังใจนี่คือแบบ นี่คือคอนแบบว่าน้องไม่ได้ บอกล่วงหน้าหลายๆเดือน ถ้าน้องบอกล่วงหน้าหลายๆเดือนผมว่าช่ออลังกว่านี้อีกนะ ทีมแต่ละทีมเนี่ยผมว่าอลังกว่านี้อีกเยอะกว่านี้อีกแต่ด้วยความที่แบบน้องบอกกระชั้นชิดอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าเออเนี่ยน้องจะจัดคอนเสิร์ตใหญ่นู่นนี่นั่นมันก็เลยแบบนี่แหละ น่ารัก สวยเท่สวยหล่อจ้า นี่ชอบกำลังใจ แต่ชอบมากเลยชอบแม่เบนกับป้าก้อยป้าอ้อยเขาไลฟ์สดอ่ะเขาบอกป้าก็อยากมานะป้าก็อยากมาดูลูกๆอยากขึ้นเวทีกับลูกๆใช้คำว่าลูกๆอ่ะทุกคน อืมมาขายงานช่วยลูกๆไลฟ์สดขายงานช่วยลูกๆจ้า อืมลูกๆก็ลูกๆมันน่ารักดีอ่ะอบอุ่น
ฝากขายบัตร stream live ปั๊บเว้าซื่อๆเฮายังเสียงบ่ดี เฮ็ดจังใดแบบ ตอนนี้น้องๆเต็มที่มากๆเลยนะคะ
เออ
ศิลปินของเรานะคะตอนนี้ทั้งศิลปินทั้ง เอฟ ซี นะคะสู้มา
คับข้างมาก อืม
เพราะว่าศิล
คับข้างมาก
ศิลปินของเรานะคะมีแบบเตรียมการโชว์แบบใหม่มากซ้อม
วันนี้ป้าจะมาไหมคะ
จ้ะว้าย ขออนุญาตอย่างมากเลยนะคะ
<laughs> ป้าป้าเคยบอกว่า ถ้ามีโอกาสอยากมาขึ้นเวทีกับลูกสองคนอยู่แต่คราวนี้ถ้า
ใช่ เออ
หมอไม่อนุญาตหรอกหมอไม่อนุญาต
มา เออ ถ้ามาแล้วคนเยอะแยะอะไรเงี้ยมันจะอันตรายต่อพ่อ
โอ้ยโอ้ยเจ็บหัววะ
ก็ให้เพื่อนพักผ่อนก่อน
เจ็บหัว
แชร์ช่วยแล้วค่ะขอบคุณค่ะมี
แล้วอาจจะ ใช่ไหมฝาก
เอ็นเคขอบคุณค่ะ
ใช่ไหมฝากขายบัตรสตรีมไรช่วยกันจ้า
สามสาวสวยไม่แผ่วสวยไม่แผ่วเลย
รออยู่ในกลุ่มแล้วขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
กระบอกน้ำไอ้เพื่อนผมซื้อให้ครับ มันเป็นความประทับใจที่เงินกว่าจะออกจากกระเป๋าเพื่อนผมได้มันมันยากมาก
มันยังไง
มันแบบว่าข้าวกล่องสี่สิบบาทมันยังให้ผมเลี้ยงเลย เออ อันนี้เป็นลุงธนดลซื้อให้ครับตัวนี้
เออ
เออ ก็เลยแบกมา
อันนี้ก่อนอันที่ตัดเล็บ
ที่ตัด
พาเธอลงดำน้ำไปดูปลา ดูปลาดามาน้ำและโลมาดาดีดา โอ้โอยเฮ้ยนั่นมันฉลามนี่วะแล้วเธอจะกลัวหรือเปล่า แล้วเธอจะกลัวหรือเปล่า ฉลามนั้นชอบงับคุณงับงับส่วนผมนั้นชอบ